สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ในรายการ Diamond and the Minecraft นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง Texture Pack นะครับ อย่างแรกที่ต้องมีคือ เอ็ม ซี พี อี Master นะครับ <coughs> ถ้ามีเสียงไอก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็กดเข้าไปในรายการ Texture Pack ก็รอโหลดครับ นี่ครับ ก็จะมี Texture Pack หลายอย่างนะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกเลย นะครับ หมายว่าอันนี้ผมโหลดไปแล้วนะครับ เอาไหนที่นอ นี่สมมติว่าผมจะเอาอันนี้นะครับ นี่ ก็สวยดีนะ เออ สมมติผมจะเอานี้ก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอมันโหลด ครบหนึ่งร้อยนะครับ Diamond and the Minecraft ผมก็ได้ช่วยกันคิดขึ้นมาจากคุณนิกนะครับ โอเคนะครับ Diamond and Minecraft นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อรายการนะครับ นี่นะ ไม่ต้องไปกดใช้นะครับ ให้กดออกครับ แล้วก็เข้าไปที่ Minecraft พี อี เลยนะครับ Minecraft ของผมจะเข้านานนิดนึงเดี๋ยวขอตัดไปดีกว่านะครับ โอเคครับ ผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน Minecraft พี อี แล้วนะครับ นี่ครับ skin ของผมนี่ครับ โอเค เสียงเกมมันเบานะครับ ทางนั้นนิดนึง นี่ครับ เข้าไปใน Texture Pack แล้ว อันนี้ผมโหลดมาอยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยว ผมจะเอา Texture Pack ที่โหลดมา เฮ้ย กูไม่ได้กดอันนี้ ผมจะกด Texture Pack ที่โหลดมาไหนอ่ะ เออ อันนี้นะครับ นี่ มันจะมีปัญหานิดนึง นะครับ เดี๋ยวขอสร้างโลกใหม่ดีกว่า อือหือหือหือ ซีซีซี ซีซีซี เร็ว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  กำลังสร้างโลกใหม่ เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามารถ ไม่นานมาก แต่โลกก็ดีจะนาน เดี๋ยวขอตัดไปดีกว่านะครับ นี่ครับ ได้ออกมาแล้วครับ texture pack ที่ผมลงไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ก็สวยใช้ได้นะครับ ดู โอ้โห นี่นะครับ อืม มาดูนี่ โคตรสวยเลย นะครับ อืม สวยมาก นี่อะไรเนี่ย sugar cane sugar cane เหรอเนี่ย ลองวางดิ เออว่ะ sugar cane นี่ใบบัว แล้วก็มีประตู มากมายนะครับ นี่คือประตูเหล็กนะ โอ้โห ประตูอยู่ในคุกยังไงก็ไม่รู้ นะครับ นี่ วะ นี่นะครับ มันประตูอยู่ในคุกแบบ นะครับ ก็ได้จะแบบนี้เหมาะที่จะไปเล่น map เอ่อ map ผจญภัย map ซอมบี้ ฆ่าซอมบี้อะไรพวกนี้ครับ อือหือ สวยใช้ได้เลยนะครับดู นี่ครับ redstone ครับ อือหือ ดูทีโอ้โห นี่ชุดเกราะม้านะครับ ชุดเกราะที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับสามอันเลย ไข่ก็สวยนะครับ อ่านม้าดิ ดูอ่านม้ามันเด่นเหมือนของจริงเลย เล่นไปก่อน นี่นะครับ อ่านม้า ผมก็ไม่ได้โหลดตัวเขียนภาษาไทยมานะ นี่นะครับ diamond sword หรือดาบ diamond นั่นเอง โอ้ดาบทองก็สวยนะน่ะ มา เราลองมาใส่เกราะ อะไรเนี่ย diamond โอ้ดูเกราะ diamond มันดิ นี่เหมือนพระราชาเป๊ะเลยนะครับ โอ้โห น้ำเลือดกระเทียมดอง นี่นะครับ อือหือ สวยมาก ไหนมาดู chest กันมั่งสิ chest อยู่ไหนเนี่ย chest นี่นะครับ โอ้โห chest เฮ้ย chest นายแบบแบบ ยอด นี่ เชสนะครับเชส เชส แต่นี้ของนี้ อันนี้โอ้โหดูช่องครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายได้มากแล้วก็ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมอะไรเลย นอกจากไอ้นี่นะครับ นอกจาก เอ่อ นอกจากอะไรนะ เอ็ม ซี พี อี Master เออ จำไม่ค่อยได้นะครับ นอกจาก เอ็ม ซี พี อี Master ไม่ต้องไปโหลดไหนเลย นะครับ โหดูลูกธนูมันดิ ลูกธนูเปลี่ยนไปนะตรงตรง เนี่ย ตรงหางหางมันอะ อุ้ยแอปเปิลทองดิ นี่ปลา ปลาแซลมอนปลาปลากระเป้าน่ารักมาก เอออันนี้อะไรเนี่ย อ่า ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ตาแมงมุมดอง ใช่เลย ว่าแล้ว ไม่ใช่อะไรขวดยา อ๋อน้ำยา เอ็ก พี ดูสมุดฮะเปลี่ยนไปเยอะเลย เรามาดูข้างล่างกันมั่ง โอ้โหหัวปลาหมึก หัวไชเท้าปะวะใหญ่จังเลยนี่นะฮะ อันนี้ก็คือสีนะครับผมจำได้เนี่ยพวกนี้สีนะฮะ เนี่ย สี ที่เอาไว้ย้อมสีขนแกะนั่นแหละ อันเดียวกันเลย อืม ไหนเรามาดูฟองของมันสิ อ๋อมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับฟองของมัน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ แล้ว ผมก็ <coughs> เปลี่ยนเวลานะครับถ้าเป็นช่วงปิดเทอมผมจะอัพทุกวันนะครับ แต่ว่าจะอัพ เที่ยงขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตอนเช้าๆนี่ไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็ สำหรับวันธรรมดา นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์นั่นแหละ นะฮะ ผมก็ จะ อัดทุกๆเย็นนะฮะ เย็นนะฮะ เอ่อ น่าจะเป็น หกโมงเย็นนะครับ อือหือ หกโมงเย็นนะฮะ แล้วสำหรับเสาร์อาทิตย์ก็เหมือน เหมือนปิดเทอมนั่นแหละครับ อัดทุกๆเที่ยงขึ้นไปนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ